จุ๋ย วรัทยาแปลงโฉมเป็นนางโคราคะเทวีนางสงกรานต์ปี 2563 เรียกได้ว่าเป็นนางเอกผิวสีน้ำผึ้งที่สวยมากๆอีกหนึ่งคนสำหรับภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์จะเป็นใครไม่ได้นอกจากสาวจุ๋ย วรัทยานินคูหานั้นเองค่ะ ล่าสุดจุ๋ยได้ถ่ายแบบให้กับชุดไทยแบรนด์ดัง แถมงานนี้ยังได้ช่างแต่งหน้าฝีมือดีอย่างน้องฉัตรมาแปลงโฉมให้อีกด้วย โดยโพสต์ระบุข้อความว่า นางสงกรานต์ ปี 2563 ทรงพระนามว่า นางโคราคะเทวี โคราคะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ทัดดอกปีกมีมุกดาหารคือไข่มุกเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเตละหรือน้ำมัน อาวุธคู่กายมีพระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับเหนือพยัคฆ์หรือเสือเรียกได้ว่า สวยสง่างามไร้ที่ติจริงๆเลยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ